กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Toyota และผลิตภัณฑ์กิฟฟารินอบอลอนคอลลาเจนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อย
ครับ ครับ
ทำไมคะ
ทำไมต้องมีวิ่งตลอดเลยเนี่ย
เออลองงั้นถามเจ้าของรายการครับ
อ๋องั้นผมไม่มีปัญหา
<laughs> ไม่สงสัยแล้วเนอะ
อ๋อไม่สงสัยครับอุ้ยสวย
ทันทีเลยใช่ไหม
สุดยอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันควรมีปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
อ่า
เนี่ยฮะจริงๆ
อืม
ได้คุยกับสองหนุ่มนี้นะครับ นอกจากเรื่องราวของความเซ็กซี่แล้วเขาเป็นหนุ่มที่มีเสน่ห์ก็เลยทำให้เป็นขวัญใจของสาวๆทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
แต่สำหรับแท็กเนี่ยยังมีเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างคือทุกครั้งที่ถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยหรือว่าเล่นหนังแบบเซ็กซี่ถอดเสื้อนิดนึงลงน้ำหน่อย
อืม ค่ะ
คนก็จะเห็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของแท็ก
ครับ
อืม
นั่นคือรอยสัก
ใช่ครับ
ขออนุญาตดูนิดนึงได้ไหมคะรอยสัก
อ๋อได้ครับ
มันสักความหมายมีอะไรอย่างนี้ไหมอะหรือว่าเป็นรูปเป็นอะไร
อ๋อมันก็มีครับชอบศิลปะแขนงนี้อยู่แล้วครับ
อืม
อือหือ
ครับมันจะเป็นลายเมาลีครับแขนข้างนี้ครับ
ไหนเอ่ยอู้
ลายเมาลีมันคือลายอะไรยังไงอะครับ
ลายลายลายเผ่าอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยลายเผ่าเผ่า
อ๋อ
อันนี้คือลอยหมายถึงลายลายชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเมาลีครับ
แล้วอย่างเงี้ยภาษามันคือมีความหมายไหมอะ
เอ่อภาษาตรงนี้จะเป็นลายแบบว่าโรมันนะครับ
อ๋อ
แล้วมันมันเขียนว่าอะไรครับ
This this life the nation religious and the king ก็คือชีวิตนี้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
โอ้
อ๋ออืม
คือนอกจากความหมายดีอย่างงี้เขาบอกว่าเวลาอกหักก็ไปสักด้วยใช่ไหม
ก็ก็อยากให้มันเจ็บๆมันจะได้ไม่ต้องคิดมากครับ
เจ็บแค่ใจไม่พอ
ใช่มันต้องเจ็บกายด้วย
เออ ไหน
อ๋อเหรอ
รอยไหนที่เกิดมาจากอกหักคะ
รอย รอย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 นี้ครับ
จากใครเหรออันเนี้ย
รอย อ๋ออ๋อ กลับบ้านไหม
แล้วก็สงสัย
ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคือหมายถึงว่าณตอนแรกเนี่ยมีหนึ่งรอย
คือ
ไม่
แล้วค่อยๆเพิ่ม
ไม่ ตอนตอนแรกนี้ครับคือผมเป็นคนที่เหมือนแบบมาอยู่กรุงเทพปีหนึ่งก็จะสัก อันหนึ่ง
อือหือ
แล้วความหมายคือเป็นพระอาทิตย์ก็คือภรัณยูเนี่ยแปลว่าพระอาทิตย์
อ๋อ
ก็
อ่าฮะ
คืออันนี้คืออันแรก
คือสักอันแรกปั๊บ
ค่ะ
อันแรกเสร็จอ่ะเข้าปีที่สองอ่ะพระอาทิตย์อีกดวงหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มีข้างหลังตรงนี้ครับถ้าพี่จอยเห็นจะเห็นข้างหลังตรงนี้ครับ
อนุญาตขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
สิบสองอ่ะ มีพวกสิบสองราศีล้อม
เห็นไหมเอ่ย
นี่อุ้ยก็สวยนะ
รอบครับ นี่ครับ
อ๋อ
ครับนี่ครับ
โอ
อือ้หือแล้วหลังจากนั้นมันก็ต่อมาเรื่อยๆอะครับ
ต่อมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อือหือนะครับ
แล้วอย่างคุณต๊อบล่ะคะเคยอกหักแล้วไปสักอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่เคยครับ
คุณต้อมไม่มีครับคุณต้อมมีแต่สาวขวดอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เฮ้ยพูดไปเรื่อยบ้าน่ะ
เออ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวถามย้อนกลับไปแบบนี้ดีกว่านะครับว่าณตอนแรกที่เริ่มต้นเข้าวงการมาอย่างแท็กเข้ามาด้วยการเริ่มเล่นละครนะถ่ายแบบก่อนไหม
ก็ มามาถ่ายแบบครับถ่ายแบบ
ถ่ายแบบตอนแรกก็จะเป็นใสๆเล่นละครเป็นนักร้องก็
ใสๆแล้วก็เล่นละครใสๆแล้วก็ ถ่าย The Boy เมื่อก่อน The Boy เดอะกับฉันนิพจน์เมื่อก่อนอะไรเงี้ยถ่ายอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่า อ่าฮะ อือฮึ
ครับ
ครับแล้วครั้งแรกที่ตัดสินใจเปลี่ยนลุคตัวเองเวลาถ่ายแบบเซ็กซี่นะตอนนั้นคิดนานไหมอะ
คือบางครั้งเราก็อยากลองเปลี่ยนบ้างคือแบบอยากจะลองให้หมดเลยวงการนี้มีอะไรบ้างครับ
อือฮึ นะนะตอนแรกนั้นที่เริ่มต้น
อ่าฮะ
ฉีกภาพตัวเองเลยน่าจะเป็นนิตยสารวอลลุ่มนะ
ใช่วอลลุ่มครับของพี่ลูกน้ำครับ
อือฮึ และแล้วเคยมองภาพต่อไหมว่าถ้าเราเปลี่ยนลุคตัวเองแบบนี้มันจะมีกระแสตามมา
ถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเราฉีกซะขนาดนี้แล้วครับ
อือหือ
ค่ะ
ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะ
โอเคกับกระแสต่างๆที่มันเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
อือหือ
แล้วอย่างคุณต๊อปล่ะคะกระแสต่างๆคือน่าจะเริ่มจากภาพยนตร์เรื่องแรกเลยไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วของต๊อปนะครับเริ่มจากการเดินแบบถ่ายแบบก่อน
ค่ะ
อือหือ
แล้วคราวนี้พอเริ่มมีงานถ่ายแบบเดินแบบมาปุ๊บเรื่อยๆเนี่ยก็มาเจอพี่พศพี่พศเนี่ยก็ได้เหมือนให้โอกาสต๊อปเนี่ยมาเล่นเรื่องเพื่อนกูรักมึงว่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่จะพลิก
แล้วยัง แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับกระแสต่างๆที่จะดูว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็นในสไตล์หนุ่มเซ็กซี่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พลิกไปเลย จริงเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่แบบว่าเราได้เป็นเหมือนว่าพ่อหนุ่มเซ็กซี่อ่าครับผม
อืม
แต่ก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนลุคให้มันไปหลายๆรูปแบบอะครับอยากให้แบบว่าเป็นหนุ่ม
ค่ะ
smart หนุ่มเท่อะไรอย่างนี้บ้างครับครับ
แน่นอนว่าพอเป็นหนุ่มเซ็กซี่ปั๊บเนี่ยก็ต้องมีกระแสโดยเฉพาะคุณแท็กกระแสเยอะมากๆแล้วก็
อือหือ
ครับ
ค่อนข้างแรงเนาะอย่างล่าสุดที่มีข่าวกับซีแนมนี่แบบทราบว่าพอแท็กได้ข่าวปุ๊บนี่นั่งไม่ติดเลยใช่ไหมอะ
ครับ คือผมอะส่วนตัวผมอะผม ผมไม่อะไรกับผมอยู่แล้วผมผมจะแคร์ซีแนมมากกว่าเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันพี่แล้วเขาเป็นผู้
ค่ะ
อือหือ
หญิงด้วยแล้วก็เหตุการณ์นี้มันก็คือแบบมันไม่จริงเลยครับมันเป็นอะไรที่แบบมั่วมาก
อือหือ
ข่าวข่าวมันคือยังไงอะคะ
จริงๆครับ บอกว่าผมกับซีแนมคือไปมีอะไรกันในห้องน้ำ
ค่ะ
ซึ่งในเหตุการณ์จริงเนี่ยห้องน้ำเนี่ยคือมันเป็นห้องที่ทุกคนอยู่ อยู่ด้วยกันแล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันได้แล้วก็กุญแจล็อกเนี่ยมันก็มันก็ไม่มีล็อกมันต้องมีคนเฝ้าหน้าประตูครับ
อือหือ
แล้วก็มันแบบเป็นอะไรที่แบบเสียความรู้สึกครับซึ่งเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นด้วยครับ
อืม ค่ะ
อือฮึ
แล้วได้มีการคุยกับซีแนมไหมคะว่าแบบว่ามีข่าวแบบออกมาอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อก็ก็ ก็คือ เราคุยแล้วก็ขำๆกันครับว่าเราไม่มีอะไรกันอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสซีแนมเองก็โอเคซีไม่ได้ซีเรียส
อือฮึ ไม่ได้ซีเรียส ใช่ใช่ฮะ
ซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้มีวันนี้ได้ก็เพราะแมวมองตาเพชรหนึ่งคนนะใช้คำนี้เลยดีกว่าพี่พจน์อานนท์
ใช่ฮะ
ใช่คุณอานนท์ฮะ
นั่นเองนะครับเป็นเป็นคนที่ชักนำเข้าสู่วงการทั้งสองคน
พี่พจน์อานนท์ใช่ครับ ครับผม
ครับ
เคยเคย เคยได้ยินเขาพูดถึงตัวเราไหมว่าเขาภูมิใจยังไงหรือว่าเขามองเราเซ็กซี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่เคยส่วนมากจะคุยเรื่องเรื่องบทมากกว่าว่าจะเล่นยังไงแ
ไม่เคยครับ
อ่า
ล้วผมควรทำยังไง
อือหือ
ใช่
มากกว่าครับ
ค่ะ
อือหือครับผมนะครับงั้นตอนนี้ลองไปฟังนิดนึงไหม
ครับผม
อ่ะ
เขามีเสียงกับภาพฝากมาอ่ะไปพบกับพี่พจน์
ได้ฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงความเซ็กซี่ของแท็กกับท็อปเนี่ยพี่รู้สึกว่า
โอ้ย มัน
มันก็เซ็กซี่คนละแบบอะอย่างแท็กเนี่ย
อ่า
มันเซ็กซี่แบบเซ็กซี่แบบมี sex appeal เป็นเซ็กแบบแนวแบบ ตี๋ต
จอห์นนี่เดปีปะ
สะอาดสะอาดขาวๆอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มีรอยสักนะมันจะเซ็กซี่มากกว่านี้
มันจะไม่ได้
โอ้โห
แท็กเนี่ยก็จะเป็นเซ็กซี่แบบ แบบมีสไตล์ที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้คือหน้าตี๋ๆขาวๆผู้หญิงจะชอบส่วนท็อปเนี่ยคือเขาจะเซ็กซี่แบบ แบบเอ่อชายไทยท็อปเนี่ยไปต่างประเทศอ่ะคือไปโชว์ตัวกับพี่คนต่างประเทศชอบเยอะมากพวกยุโรปอะไรชอบสไตล์ท็อปหมดอ่ะก็เห็นวิวัฒนาการของท็อปตั้งแต่มันอายุมาเล่นหนังกับพี่อายุสิบห้าตอนนี้มันก็ยี่สิบแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันมันมันบึกขึ้นก็เซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนเล็กๆมันก็เซ็กซี่แบบเด็กๆถ้าพูดถึงจะเอาดีทางด้านเซ็กซี่พี่ว่าไปไม่รอดไม่รอดอ่ะก็อยากฝากเออคือเซ็กซี่เนี่ยในความเซ็กซี่ของแท็กเนี่ย เราก็เซ็กซี่ไว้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 ให้ตัวเองดูบ้างอย่าให้คนอื่นดูพร่ำเพรื่อเพราะว่ามันจะเบื่ออะไรที่มันเห็นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่น่าดู สำหรับท็อปก็เหมือนกันคนเขาก็รู้อยู่ว่าท็อปเซ็กซี่หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าถ้าเราโชว์บ่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่น่าดูเหมือนกันคนเรามีดีมันมันไม่จำเป็นต้องโชว์หรือว่าโชว์ที่ความสามารถมากกว่าก็อยากจะบอกทั้งสองคนว่า stop stop เซ็กซี่บ้างปีละครั้งหรือว่าสามปีครั้งอะไรก็ยังก็ยังดี
อืมขอบคุณพี่พศค่ะ
ขอบคุณพี่พจน์อานนท์ครับ
โอ้
เดี๋ยวอีกสามปีค่อยว่ากันอย่างที่พี่พจน์บอก
อ่ะ
แต่ว่าแต่เครื่องเราไปไม่รอดหรอต๊อบ เฮ้ย
<laughs> ไม่เขาหมายถึงว่าแบบว่าถ้าถ้าขายเซ็กซี่อย่างเดียวแต่
ดีละ อ๋อ
อ่าเขามี
ว่าทั้งสองคนมีความ
อืม
ใช
สามารถมีอะไรอยากจะบอกคืนกับพี่พจน์ไหมอ่ะ
่
ก็เดี๋ยวเจอกันปล้นนายาภาคสองครับ
ค่ะ
นี่
ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้ว
เช่นกันครับ
เพราะว่า
เขาอ๋อเล่นด้วยกันเลยใช่ไหม
เล่นด้วยกันครับเดี๋ยวมีภาคสองนะครับ
ไม่ไม่ไม่บอกขอบคุณ
อ่า
ไม่ไม่ขอบคุณเดี๋ยวเจอภาคสองเดี๋ยวครับ
ไม่พูดความในใจเลย
เดี๋ยวไปคุยกันเองเดี๋ยวไปคุย
ชัดเจน
เดี๋ยวเราคุยกันเองครับ
กันเอง
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ
หลังไมค์
เอาละ
เดี๋ยวหลังไมค์ครับ
หลังไมค์อ่า
ค่ะต้องบอกว่าสำหรับช่วงหน้านะคะสาวๆห้ามพลาดเลยรวมทั้งหนุ่มๆด้วยเพราะว่าสองคนเขาจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำยังไงถึงจะมีหุ่นดีขนาดนี้
ครับผม
อืม
ค่ะ
สักครู่ช่วงหน้าใน Star Stage ครับ